สวัสดีจ้า Kai Phatthasaya นะคะ มื้อนี้ไก่ก็สิเว้าลาวเด้อ มื้อนี้อากาศก็เป็นใจเด้อค่ะ อากาศก็ดีดีนะคะ เฮาก็เลยสิมาเฮ็ดน้ำปลาร้ากันค่ะ เฮ็ดไว้ใส่กับข้าวนะคะ กับส้มตำเนาะ เดี๋ยวไก่พาไปดูเลยเด้อค่ะ พี่น้องตอนนี้ประเทศฟินแลนด์เนาะ อากาศกำลังดีนะคะ แดดออกเย็นสบายนะคะ บ่ต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะคะ ใส่เสื้อแขนสั้นก็ออกมาข้างนอกได้เนาะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งปลาร้ากันนะคะ ที่ไก่ต้มนะคะนี่ ไก่ก็สิซ้อนเอาฟองมันออกก่อน <laughs> นี่นะคะ ไก่ก็ใส่ตะไคร้นะคะ ข่า ใบเตย แล้วก็อย่างนี้ก็ปลาร้าลงไป แล้วก็กระเทียมดองนะคะ ตอนแรกไก่ซิมเบิ่งเนาะ มันออกหวานจักหน่อยไก่ก็เลยเอาเกลือมาเติมลงไปนะคะ นี่เกลือ เฮาก็ต้มไปนะคะ ต้มจนกว่าเขาสิเปื่อยเนาะ ตอนนี้รสชาติก็ได้แล้วเนาะ ตอนนี้อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยด้วยจ้ะ โน่นนะคะ สามีตัดตัดหญ้าเนาะ ตัดหญ้าสวนยอม อากาศดี หญ้าก็โตเร็วเนาะ ตัดอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งสองครั้งได้แล้วจ้ะตอนนี้ เดี๋ยวมามาดูตอนเสร็จเนาะ ตอนที่ไก่เอาใส่ลงขวดเนาะว่าสิได้จักขวดเนาะ เดี๋ยวมามาดูกันตอนนั้นเด้อจ้า มามาเด้อจ้านี่เสร็จแล้วนะคะปลาร้าเฮานะคะ ตอนนี้ไก่กับสิกรองก่อนนะคะ เทน้ำปลาร้าลงไปเลยนะคะ กรองเอากากเอาหยังออกเนาะ เอาเครื่องที่เฮาใส่ลงไปน้ำออกน้ำเนาะจ้ะ เฮาก็สิคนก่อน กรองเอากาก เอาก้างปลาออกเนาะ ตะกี้ไก่ลืมบอกไปว่าอิหยังที่ไก่ใส่แน่เนาะ ไก่ใส่รสบ่แม่นรสดี ชูรสนำเนาะจ้ะ ชูรสสองช้อนเนาะ สองช้อนชา แล้วก็โอวัลโอวัลตินเด้อจ้ะ โอวัลติน ไมโลเนาะ เอาไว้ก่อนแล้วก็เทอันที่ในหม้อบ่ทันเบิด อือฮึ นี่นะคะ กากปลาร้านะคะ กับเครื่องเคียงที่เราใส่ไปเนาะ เสร็จแล้วบัดนี้ปลาร้าที่เรากรองแล้วเนาะจ้ะ ตอนนี้เราก็สิกรอกใส่โขขวดโหลเนาะ อือฮึบ่รู้ว่าสิได้จักโหล ขวดโหลนี่ไก่ล้างแล้วก็ล้างน้ำร้อน แช่น้ำร้อนไว้เนาะ แล้วก็เอามาใส่ อุ้ย เหี่ยใส่มือเจ้าของ นี่ค่ะปลาร้าเฮาเนาะก็ได้ทั้งทั้งเบิดนะคะสามขวดโหลเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ การรับชมและรับฟังนะคะ ฝากติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮาในการเฮ็ดคลิปนี้ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ